โปรตีนมื้อเช้าก่อนออกกำลังกายเลือกทานตัวไหนดี คือเอยเป็นคนที่แพ้แลคโตสจากนมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทานโปรตีนต้องเลือกโปรตีนที่ทำจากพืช และโปรตีนที่ทำจากพืชส่วนใหญ่ก็คือจะฝืดคอแล้วก็ทานยากมาก เอยลองมาหลายแบรนด์มากๆนะ จนเจอแบรนด์นี้ของ วิงค์ไวท์ XS นะคะ เขาเป็นโปรตีนที่ทำจากพืชที่อร่อยแล้วก็ทานง่ายมากๆ ที่เอยทานจะเป็นสูตรช็อกโกแลตนะคะ เขาจะมีสารสกัดจากพืชถึง 6 ชนิดเลย ทั้งจากแอลมอนด์ถั่วลันเตาแล้วก็เมล็ดฟักทอง ที่ช่วยในเรื่องการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ และที่ชอบคือเขารวมวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโนที่ดีต่อร่างกายมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเขาเป็น plant based protein นะคะ ใครที่ทานวีแกนมังสวิรัติก็คือทานตัวนี้ได้เลย 3 สกู๊ปเนี่ยให้โปรตีนถึง 21 กรัมเลยนะคะ ส่วนตัวเอยจะชอบทานเป็นมื้อเช้าก่อนออกกำลังกาย แล้วก็หลังออกกำลังกายนะคะ ใครที่แพ้แลคโตสจากนมวัวแบบเอยเอยแนะนำโปรตีนของ วิงค์ไวท์ XS สูตรช็อกโกแลตตัวนี้เลยทุกคน คือมันอร่อยทานง่าย และตัวเนี้ยเขาราคาน่ารักมากๆ ใครที่อยากลองเดี๋ยวเอยจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ